รู้หรือไม่คดีอาญาความผิดต่อส่วนตัวต้องแจ้งความภายในสามเดือนนับจากวันที่เกิดเหตุและรู้ตัวคนกระทำความผิดนะครับถ้าไม่แจ้งความหรือฟ้องภายในสามเดือนเนี่ยนะครับเป็นอันขาดอายุความนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นอายุความของการดำเนินคดีนะดำเนินคดีก็คือแจ้งความหรือฟ้องร้องนะแต่ถ้าคุณได้แจ้งความหรือฟ้องร้องไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะไปนับอายุความอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้คืออายุความแจ้งความหรือฟ้องร้องคดีอย่างเดียวนะครับนับจาก เกิดเหตุขึ้นนะครับแล้วรู้ตัวคนทำผิดนะมีสองกรณีนะ เกิดเหตุ และรู้ตัวคนทำผิดถ้าเกิดเหตุ มันเกินสามเดือนแล้วเนี่ยนะครับแต่คุณยังไม่รู้ตัวคนทำผิดอ่ะนะอายุความสามเดือนมันก็ยังไม่นับนะแต่ถ้า รู้ตั้งแต่เกิดเหตุและรู้ตัว คนทำผิดเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นใครที่ทำผิดต่อคุณเนี่ยอายุความสามเดือนเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่วันที่รู้ทั้งสองเหตุนะครับนะคดีอาญาความผิดต่อส่วนตัวก็อธิบายกันไปหลายคลิปแล้วฮะเช่นเรื่องของหมิ่นประมาทยักยอกฉ้อโกงนะครับ ซึ่งคดีอาญามีสองประเภทความผิดต่อส่วนตัวและก็คดีอาญาแผ่นดินนะอาญาแผ่นดินเนี่ย ก็พวกที่มันร้ายแรงอะครับลักวิ่งชิงปล้นทำร้ายร่างกายขับรถชนคนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับที่มันมีรัฐเข้ามา เกี่ยวข้องด้วยนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือร้ายแรงอ่ะส่วนตัวก็คือหมิ่นประมาทมันก็ตัวตัวกันนะนะ แต่ทำร้ายร่างกายตัวตัวกันก็จริงนะแต่ว่าเป็น คดีอาญาแผ่นดินนะอันนี้แยกกันให้ออกนะครับแยกกันให้ออกก็ดูดูหลายๆคลิปนะเดี๋ยวก็น่าจะแยกกันออกเองนะส่วนไอ้เรื่องสามเดือนเนี่ยถ้าคุณไปแจ้งความหรือฟ้องร้องแล้วเนี่ยนะอายุความมันก็จะไปนับอีกแบบหนึ่งนะครับ ห้าปีสิบปีก็ตามลิมิต โทษของ มาตรานั้นๆนะครับนะ ทีนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าหากว่านะ ท่านไม่แจ้งความภายในสามเดือนนับจากวันที่รู้และเกิดเหตุนะครับ ไปฟ้องในภายหลังแล้วเนี่ยนะครับ คดี อาญาเนี่ยเรื่องอายุความเนี่ยนะครับถือว่าเป็นปัญหาที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยนะ ศาลหยิบยกขึ้นมาเองนะถ้าเห็นว่าศาลเห็นว่ามันเกินแล้วเรียบร้อยนะฮะศาลก็ยกฟ้องเลยนะครับนะยกฟ้องเลยนะครับ หรือ ไปแจ้งความเนี่ยตำรวจก็อาจจะไม่รับแจ้งนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็มีทางแก้นะสำหรับจำเลยเอ้ยสำหรับฝ่ายผู้เสียหายนะมักจะอ้างว่าเอ้ยก็เพิ่งรู้ว่าเพิ่งรู้เหตุในการกระทำความผิดนะแล้วก็เพิ่งรู้ตัวคนทำนะนะเพิ่งรู้เร็วๆนี้นะบางทีเนี่ยบางคดีเนี่ยคดีหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับ โพสต์เนี่ยผ่านไปเป็นปีแล้วนะแต่บอกว่าเอ่อบล็อกอยู่นะเออเพิ่งเห็นเพื่อนเพิ่งส่งมาให้นะมาฟ้องนะเออ อ้างมาอย่างนี้นะศาลก็รับฟังได้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่มี หลักฐานไปให้ศาลดูไงว่าเขารู้มานานแล้วถูกไหมเออนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องทางต่อสู้คดีกันนะแต่ว่าทางที่ดีนะครับ อย่าไปเพิ่มประเด็นให้กับทางจำเลยเขาต่อสู้เลยนะครับก็รักษาสิทธิ์ของตัวเองเอาไว้นะแจ้งความภายในสามเดือนนับจากเกิดเหตุและรู้ตัวคนกระทำความผิดไว้ดีที่สุดนะครับถ้าใครที่มีปัญหาลักษณะนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ